สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาเช่นเคยนะคะ กับตุ๊กตารถมือสอง ในส่วนของช่อง YouTube นะคะ ของเราจะมีติดตาม ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ TikTok นะ ไลน์ Zoom นะ ได้หมดเลยของเราจะเป็นช่องของตุ๊กตารถมือสองนะคะ สนใจดูสื่อออนไลน์ช่องไหนก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ วันนี้จะพามาชมอีกหนึ่งคันเป็นรถกระบะที่ผ่อนถูกมากเลยนะคะ ผ่อนเพียง สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ คันนี้จะได้เป็น Toyota Vigo นะคะ ตัวเตี้ยแคปดีเซลนะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องดีเซลเกียร์ธรรมดา ได้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ สิบสาม แท้เลยนะ คันนี้ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รถสวยเดิมไม่มีชนไม่จมน้ำนะ รับประกันให้หลังการขายนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสวยๆในของส่วนของตัวรถและภายในรถนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะช่วงนี้ตุ๊กตุ๊กตาจะมีรีวิวแทบทุกวันถ้าจะถ้าว่างนะ ปกติก็จะยุ่งมากกับลูกค้ากับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ช่วงนี้ก็ถ้ามีเวลาก็จะพยายามลงคลิปรถสวยๆให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูกันอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าไฟฮาโลเจนนะคะ แบบนี้ กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ สไตล์เอ่อของแชมป์นะหน้าแชมป์นะคะ แบบนี้นะวีโก้แชมป์ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟไม่มีแตกนะคะ ใช้งานได้แบบนี้เลยนะ รถพร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอยแบบนี้ของ Toyota นะคะ ยางเป็นดันลอปรถใช้งานได้ปกตินะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ กระจกข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะ มีที่ครอบครอบเป็นแบบนี้ สีโครเมียมนะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะ ตัวรถสีขาวนะ คันนี้ใช้งานนะคะ บรรทุกคนบรรทุกของได้เลยนะคะ ราคาผ่อนเพียง สี่พัน กว่าๆเท่านั้นเอง กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นสีเทาแบบนี้ เบาะก็ได้จะเบาะเป็นสี สีเทาเหมือนกันนะ แต่เป็นเบาะผ้านะคะ แบบนี้เลยนะ เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่มองหาเกียร์ธรรมดานะ อ่า มือ ตัวนี้ไอตัวอะไรนะ ปรับแอร์นะคะ เป็นแบบแมนนวล วิทยุนะ แบบนี้เลยเลขไมล์อยู่ที่สามแสนนะคะ ใครมองหารถถูกๆไว้ใช้งานนะ ตอบโจทย์มากเลยคันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์เป็นดีเซลด้วย แล้วก็ ด้านข้างเป็นแคปเปิดได้อีกนะคะ แบบนี้ขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะคะ แบบนี้ ออกรถไปใช้งานได้เลยซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์ให้ ให้จัดให้ได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะ อ่า ในส่วนของกระบะท้ายข้างหลังนะ เป็น แม็กไลเนอร์ มาเรียบร้อย ยาง ติดโตน ท้ายเดิมๆนะคะ สีขาว วีโก้แชมป์แชมป์ สวย ท่านใดมองหารถราคาผ่อนไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มนะ คันนี้ได้เป็นแบรนด์หลักด้วยนะคะ Toyota Vigo ก็สนใจติดต่อตุ๊กตามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด นะคะ อ่า ถ้าท่านใด อ่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด จะเป็นเบอร์ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ นะ รถราคาดีๆเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รีบเลยคันนี้น้องยังว่างอยู่นะ คันนี้ว่างอยู่เลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย หรือจะสอบถามรุ่นอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถเก๋งกระบะ เอส ยู วี นะคะเนี่ย เรามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย รถยุโรปนะคะ ของเรามีให้เลือกมากมายเลยก็ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะ วันนี้ตุ๊กตาต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย